สวัสดีตอนเย็นครับผม โอ้ย บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา
มึงรังนกอะ
โอ้ เนี่ย เข้าไปในนี่เลย อ้อมไปเลยเนี่ย
บอกจะที่
นำทีมงานด้วย
ครับผม
บออยู่อีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย โดน โดน
โอ้ คนนี้ก็บ่ธรรมดาเลยนี่
ครับ นี่ยัง
มาหากินหาอยู่ครับ
หาอยู่หากิน
เออ หาอยู่หากิน
ทีมงาน ทีมงานเช่นเคย ก็บ่เทใส่เดือนก่อน
ไหว้เจ้าที่ก่อน ถ่ายแน่
ว่าไง
อุ้ย หนักติดกัน
โอ้ เมื่อกี้ลืมเอาหนังกระติกมา เอ้า
เดินทางครับ ขอให้ลูกหลานได้ปลาเยอะๆ เด้อ ครับ
นี่ใส่ต้นมะพร้าวนะ ได้ใส่เนี่ยหนึ่งนี่ สามสี่คันนี่
เอาเลย
เร็วๆ มันสิค่ำ
มือจะสั่นไหม
ให้ประกันไอ้เซียนเหล่ขี้แบ้วนี่ดีกว่าวะ เอาหนังกระติก
บ่ สั่นไป
มาแล้วครับผม นี่มันต้องของแท้ มันต้องหมอนี่ นี่ ของแท้อย่างเดียวเลยนี่ โอ้ ขี้กระเดือนกับขี้กระเดือนซีพีหมดเลยนี่ เทใส่ถุงเลยทีเดียว
ลงทุนหลายเนาะ
เออ ลงทุนแฮงแน่นี่
คนละไปก่อน
มันมืดมันสิยาก ที่อยู่มันใส่ไป 20 หลังนึงดอก เขาเดียวดอก
ตุดบ่
ตุดเนี่ยละเว้ย ตัวใหญ่กับตุด เลยไปปลาของตัวของเผาให้ใส่
มันก็ดี ดู ดู
เอาอยู่
มือเปื้อน
นี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้
ตั้งแต่แข่งมัน
เออ แข่งมัน บ่ต้องลงไปเลยก็เป็นแป้นเนี่ย โอ้ เบ็ดโบตัวนี้ เบ็ดเซียนโบด้วยนี่ เบ็ดเซียนโบด้วยนะ
โอ้ ลงให้รอบแรก ไอ้ขั้นแรกเลย
เออ ขั้นแรกเลย เหลือเลย เซียนโบเลย ขั้นแรกเลยได้นี่
น้ำตื้นว่ะ
เออ เอาลงไปมันถึง ลงไปหอดดินเลย ปลาดุกมันต้องกินหากินในดิน ไป โอ้ ครับ เสียบเหลว นี่ก็ใส่ไปนี่ไง นี่ก็ใส่ฟอมมองเก่านี่ออกไปนี่ไง มองน้ำมันเลิกนี่
รู้ดึงเกี่ยวตามตัวนี้
<laughs>
ใส่ไหนทั้งเก่านี่วะ
เออ เข้าไปไล่เก่าหั่นดิ ห่วย ไปยังแล้วง่ายตะหุ่นเซียน มาถือกล้องเห็นไหม บ่ได้อีกแล้ว ออกกล้องบ่ได้อีกอะ ไปครับผม อู้ บรรยากาศเนาะ คือไปวางไว้กลางทางซั่น
นั่นแหละ
เอามาวางที่รถเขาสิเลียนเหยียบ โอ้ย นี่ว่า ฝ่าดงเข้าไปนี่แหละ บรรยากาศบ้านเฮา สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หุ่น เขาเต็มนา น้ำเต็มสา หุ่น ปลาบุบบุบ <laughs> แต่ว่าสิกินเบ็ดว่าซั่นเนาะเซียนเนาะ อู้ ไปตาเอามาจัก 30 หลังเลย น้ำไม่หลายสิ
แบบว่าก็ว่า 15 หลังพอเท่านั้น
รีเลยพุ่น
ยังมีอีก
เบิ่งผลงานมื้อนี้ก่อน โอเคครับ นี่คือบ่ใส่เป็นแป้นนี่ นี่ฮะเซียน นี่ฮะ
ทางข้ามเนี่ย
เออ ข้างทางข้ามมันบ่ใส่เป็นแป้น โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลยวะ
แต่เห็นรังนกงามกินเลย
มองนี่บ่มีปลาส่งปลากินสิกินมา ไปต่อ เขาใส่สิไปเอานี่ เอาบ่ได้กับผักบุ้งนี่แหละ นี่ใส่ในฝั่งนี้เนี่ยจักสองสามหลังเนี่ย กั้น โอ้ นี่เด้ มองจังซี่เลย จะใส่ ไปกันไปเสียบ ซอยกันเสียบ
โอ้ เหยียบด้วย
เสียหลอบไปใส่วะ หนูกินหมดแล้วป่ะ ของแท้ได้เส้นอยู่เนี่ย ตะกี้เนี่ย คักเด้ ลักย่ำเบ็ดเขา <laughs> บ่ได้หาเลย เออ ใส่ข้างๆอาทิตย์นั่นแหละ นั่นแหละ ข้างก็เขาละ กดลงไปจมดินเลย
ลงมา
ไปลงเป็นแป้งก็ได้ ลงนี่ก็ได้นี่ ลงได้อยู่นี่ ขึ้นมาแล้ว โอ้ บรรยากาศดีแฮงว่ะ สักสามหลัง กันพลาด ไป เด้อ ใส่เบ็ด จักหน่อยก็มีผักบุ้งแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งต่อ มา ลุย ไปครับ ได้เวลายามล่าเบิ่งรอบแรก ไปเซียน
ครับผม
ไป
ไม่คู่
นี่ๆ
เฮ้ย ถังคุดถัง
โอ้ คุดถังแล้ว
มีถุงสำรองอยู่
เด้ คุดถัง คุดถังดำเด้ ถังดำเด้
เอาเหยื่อนี่ติล่ะ
เหยื่อก็ <laughs> ถือไว้ ถือไว้ ไปครับ ไป อ้าว โอ้ ตายแล้ว ผิด
มีอาการครับ
อาการบ่ดีป่ะ โอ้ย เดี๋ยวคุ้มค่าขี้กระเดียมมาเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้เนาะ 25 บาทพู้นแล้ว ลงทุนมาเท่าไหร่ ลงทุนมา 50 บาท ถ่ายเหยื่อ ถ่ายเหยื่อครับผม โอ้ย หลอนแล้ววะท่าน ว่าท่านได้เห็นหยังเหยื่อหลอนหมดแล้ว
เอากระเบื้องไปก่อนก็ได้
เอาเบิ่งไปก่อน ถือไปก่อน
ตอนนี้ต้องถ่ายประหยัดครับ เอาไว้ถ่ายตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่ง เพราะปลาใหญ่บ่ทันได้ออก
ปลาน้อยเล่นหมดละ อาหารมันหลายเปล่าวะ มันใครกินเหยื่อวะ อ้าว ถ่ายตะพุ่น เสียไปเลย ใส่กันถ่าย โอ้ จะเพิ่งงานไปครับวะ
เอาหันนกตัวนี้เนาะ เดี๋ยวยังทำไง
ไปครับผม ติดตามสถานการณ์ของทีมงานเซียนไปเรื่อยๆ เพิ่นสิตกกระแทหน้าเด้ ยังเราต้องพูดก็ได้ นี่บอกพรรษา นกเต็มอยู่ครับผม ไป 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 รอชมครับผม ว่าสิได้บ่ได้เด้อครับเด้อ มาครับผม ได้เวลาเราไปล่าเบ็ดกันแล้ว
ใส่เหยื่อเขียด
เสร็จอยู่ ไปไหน
ครับผม
สถานการณ์เป็นไง
สถานการณ์ตึงเครียดครับผม สถานการณ์ตึงเครียด
<laughs> ว่าผลประกอบการบ่ดีแล้วบ่
เนี่ยครับ
เอาหนังกะติก เอาหนังกะติกขึ้นนั่นวะ
หนังกะติกเหรอ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไปได้เชฟ ไป เตรียมเหยื่อ
ไอ้ถุงเหยื่ออยู่ไส
นี่ดิ อันนี้ถุงเหยื่อก็บ่ไปนำเหรอ
เหยื่อหยัง
นี่เหยื่อไส้เดือนไง
ไส้เดือนไปใส่ทำไม เดี๋ยวก็หมด
มึงก็ใส่ไปด้วย ใส่ไปด้วย ใส่ไส้เดือนก่อน
ถ้ามันไม่กินเราก็ต้องใส่ไส้
เออ เดี๋ยวผู้อื่นค่อยมาลาใหม่
มึงไปนิ่นลอยอยู่นี่
ฮะ โอ้โห
กับกะปูอะ
มีปูนาด้วย
ลูกปลานิล
เบ็ดคือบ่กินวะ ไอช่อน ไอช่อนมันไม่กินเบ็ดวะ
ฝั่งนี้มีไหม
จับเอากัน เออ
ในเบ็ด
ไง มีเบ็ดตัวใหญ่ตัวหนึ่ง พรุ่งนี้จะมาละ
มาละ มาละ
จับเขียดดีกว่ากัน จับเขียดไปนำ เอา อย่างนอกตะบุ
มาแต่หัวแม่นใช่ไหม
จับเขียด จับเขียดดีกว่า เฮ้ย นี่ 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 ติดมาโรงเรียน โรงเรียนอยู่ คนมีไฟก็บ่หาเด้อเว้ย ทีมงานเซียนนี่ ไปครับ เซียนอยู่จัดแล้ว นี่จับเขียดแล้วครับผม นี่บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งแหละเนาะเซียนเนาะ ไป ย่างมาในก้นกันนี่แหละ นี่บุมบอมบุมบอมจักหลังบ่วะ ก็เงียบแต่วะ เสียงยังวะ ไป เสียบเลย เฮาไปตักพี่ เดี๋ยวเขาสิตกน้ำ <laughs> ไปครับ เก็บผักบุ้งหรือว่าเสียบ
แล้วเพิ่นเอาไปใส่หม่องใดเนี่ย
ตัวอะไรวะ เลขเขียดตกใหญ่หนึ่ง เขียดหลายอีหลีเลย ผมมีเหยื่อเขียด เขียดเหลือครับผม โอ้
แมว
ให้ตายเถอะ
ไม่ก็ใส่ไว้ตรงไหน
นี่ไง ข้างๆ เลย เหยื่อเขียด ดิ้นดองๆ อยู่พุ่น
ปลาคอไปใส่ เราคือว่าปลาคอดิ้น ไอ้ปลาคอ
คอใส่สมุนดินอยู่แถวนี้
เอาปลาคอให้เจอ
ไปยังอะ ไปยัง โอ้โห แต่ว่าเขาได้ เขาได้เว้ย เต้าคือมาโดดที่เขาอะ ได้แล้ว ได้แล้วครับ เซียนยูจัดการแล้วทั้งพุ่น โอ้ เขียดตัวนึง เชฟโรเลตคือบ่หมานคือเขาวะ โอ้ ทางพุ้นเขามีเฮเด้อเว้ย ทางพุ้นมีเฮนะเขาวะ
ฝากเบิ่งหลายๆ กว่าเขา เฮาสิได้เฮ
นับเบ็ดให้มันครบ 20 หลังหมดเลย ตัวนี้ก็ถืกอยู่เด้ เหยื่อปลาหมอนี่ ปลาหมอ ปลาหมอเขาเลยปล่อยไว้
เดี๋ยวสิงับเอา
ทางพุ้นเขาคุมหยังกันวะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเขา พุ้นเขียด พุ้น ทางพุ้นเขาคุมกัน แสดงว่าเขามีอาการแล้วทางพุ้น ตัวนี้บ่มีหยัง เก่า
เดี๋ยวก็กินยามคืน
พุ้นน่ะ เบิ่งปลาครับพุ้น นอนอยู่พุ้น นอนเซย
เออ สองตัวพุ้นน่ะ
ไม่มีความรู้สึก โอ้ พุ้นเขาทำงานแล้วเว้ย เขียดยังคืออยู่แนวนี่ โอ้ หลุดบ่อยู่เซียน ตัวนี้หลุด
อู้
หลุดบ่ เออ หลุด เหยื่อเขียดได้นี่ เหยื่อเขียดได้นี่ เอาเขียดมาใส่นี่ก่อนกัน เบ็ดมันพอ 20 หลังหมดเลยเว้ย เอายางมา ยางมา เอาเนี่ยกะปูเหมือนนะ โดนแล้วบ่ โอ้ ตัวนี้แม่ สวบจะ อันนี้เนี่ยเขียดได้นี่
บ่แม่นเขียด มันดิ้นเอง
โอ้โห เขียดบ่ได้จะมาดีดเองแกนี่ สองเซียนครับ นี่เอามาใส่ตัวนี้ เอามาใส่ตัวนี้ เขาต้องไปรื้อของประกอบ เอาใส่เหยื่อเขียดดีๆ แต่พุ่น
รื้อหยัง หม่องดีจนฟังพุ่น
เอามานี่ ใส่เหยื่อนี่
บ่ได้หลุด
นี่ดิ สวีสะบัดกับพุ่นมันหลุด
มา
มา มา มา
ดีๆ กันลงมาเว้ย
ได้ปลายัง
คอ
คอ เหยื่อเขียดทำงานบ่
แม่นครับ
มีโอกาส
เอาใส่ไป เอาเหยื่อ เอาเขียด เอาเขียด
เอาดีๆ ได้
เอาดีๆ ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปเลย
ได้อยู่
เขาถ่ายเลี้ยวอยู่บ่ โอ้โห ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ถืกได้นี่ นี่
สะดุดบ่ นั่นก็พัด
มันผาดอยู่พุ่น เสียบกลางๆ เลยติด หอยไปเลย เอาไปครับ เอา ถ่ายบ่ต้องพี่ เหยื่อครบ 20 ใส่เหยื่อมันต้อง ปลาค่อบ่มาเลิกปานนี้เด้ ปลาค่อมันกินเขียด มันอยู่ เออ มันกินน้ำข้างๆ อยู่ซุมมื้อนี้เด้
มันเล่นข้างๆ
มันเปลี่ยนเหยื่อใส่ฟองประกอบ
เฮ้ย บ่
แม่น แม่น
ใส่ดีแล้ว
เพราะปลาค่อมันบ่กินน่ะ บ่กินเลิกปานนี้เลย
ของประกอบก็ใส่เขียดคือกันล่ะ
บ่
เออ เปลี่ยนให้หยัง
ไปครับผม
ยังใส่คือ
เอ้า ปิดคลิป หมานอยู่คือเก่า
หมานคือเก่าครับผม เก็บไปหนึ่งแต้มครับ
อ่ะ ยกมาเบิ่ง ยกมาให้ถ่ายรูปนะ
โอ้ บ่เคยผิดหวัง
วางลงต่ำๆ วางลงต่ำๆ ไปในเขาไหม หน้าปกบ่ได้ในเขาเด้ โอ้ มาเอา
เพราะว่ามันสิรู้
ปลากันได้ตัวเดียวแล้ว เอาได้อยู่ เอา เอานะ
พอได้ปน พอได้ปน
หนึ่ง สอง
ถ่ายจังได๋ให้มันใหญ่นะ
หนึ่ง สอง ไป เออ พอได้ปนครับผม โอ้ เป็นไงอยู่เด้อ เบิ่งมื้อเช้าครับผม
มื้อเช้านะ
เจอกันมื้อเช้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันมื้อเช้าครับผม ไปเซียน ยุงกัดแฮง
ยุงทุกกัดเฮา เจอยาหม่อง
อยู่เลย
มาจะแม่